ในโลกที่มีการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วและมีหลายช่องทางมากขึ้น ทำให้ผู้คนทั่วโลกสามารถสื่อสารถึงกันได้อย่างทั่วถึง ภาษาจึงนับเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดสำหรับคนยุคใหม่ที่จำเป็นต้องรู้ กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดภาษาต่างประเทศเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้พื้นฐาน ซึ่งกำหนดให้เรียนตลอดหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือภาษาอังกฤษ ส่วนภาษาต่างประเทศอื่นๆ ให้อยู่ในดุลพินิจของสถานศึกษา ที่จะทำรายวิชา และการจัดการเรียนรู้ตามความเหมาะสม โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน ได้จัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาต่างประเทศที่สอง ได้แก่ ภาษาจีน ญี่ปุ่น เขมร และเวียดนาม เป็นรายวิชาเพิ่มเติมต่อเนื่อง นักเรียนได้เรียนอย่างต่อเนื่องจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก แม้โครงสร้างและรูปแบบการจัดการเรียนการสอนจะเป็นที่น่าพึงพอใจ แต่ก็ยังขาดรูปแบบการพัฒนาอัจฉริยภาพการสื่อสารให้เป็นรูปธรรม จึงทำให้ไม่สามารถพัฒนาศักยภาพของนักเรียนที่มีความเป็นเลิศได้อย่างเต็มที่ จากปัญหาดังกล่าว โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน โดยกลุ่มบริหารวิชาการ ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้พัฒนาหลักสูตรและกิจกรรม และเป็นที่มาของนวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาอัจฉริยภาพการสื่อสารภาษาต่างประเทศที่สอง จีน ญี่ปุ่น เขมร และเวียดนาม โดยใช้รูปแบบ CJKV Model เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น รวมทั้งการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิผล และเพื่อการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อยกระดับการพัฒนาหลักสูตร และกิจกรรมอันเกี่ยวเนื่องกับรายวิชาภาษาต่างประเทศที่สอง จีน ญี่ปุ่น เขมร และเวียดนาม โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน สอง เพื่อพัฒนาอัจฉริยภาพการสื่อสารภาษาต่างประเทศที่สอง จีน ญี่ปุ่น เขมร และเวียดนาม ของนักเรียนโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน ขอบเขตของการศึกษา หนึ่ง ประชากร ได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองถึงหก โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน สอง กลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองถึงหก โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อยู่ในโครงสร้างรายวิชาภาษาต่างประเทศที่สอง จีน ญี่ปุ่น เขมร และเวียดนาม จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง คน สาม ระยะเวลาในการศึกษา จำนวน สาม ปีการศึกษา ได้แก่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหก สิบห้า และ C เนื้อหาที่ใช้ในการศึกษา ได้แก่ การพัฒนาโครงสร้างรายวิชาภาษาต่างประเทศที่สอง จีน ญี่ปุ่น เขมร และเวียดนาม กิจกรรมค่ายภาษาต่างประเทศที่สอง มหกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการภาษาต่างประเทศ และการเข้าร่วมแข่งขันในรายการที่เกี่ยวข้องกับภาษาต่างประเทศที่สอง ขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน ได้ดำเนินการตามทฤษฎีวงจรการบริหารงานคุณภาพของเดมมิงหรือ พี ดี ซี เอ Deming Cycle ดังนี้ P Plan ขั้นตอนการวางแผนเพื่อเลือกปัญหา ตั้งเป้าหมายการแก้ปัญหา และวางแผนแก้ปัญหา ประชุมรับนโยบายจากผู้บริหารสถานศึกษา พร้อมหารือร่วมกับกลุ่มบริหารวิชาการ เรื่องการจัดหลักสูตร และกิจกรรมอันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับรายวิชาภาษาต่างประเทศที่สอง ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศึกษาสภาพปัญหาหลักสูตร และกิจกรรมอันเกี่ยวเนื่องกับรายวิชาภาษาต่างประเทศที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน ศึกษาหลักสูตร ค้นคว้าข้อมูล คู่มือการจัดการเรียนรู้หลักสูตรโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เกี่ยวกับการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ถอดบทเรียนและประสบการณ์จากการแข่งขันด้านภาษาต่างประเทศที่สองในระดับต่างๆ ได้แก่ ระดับศูนย์เครือข่าย ระดับภูมิภาค ระดับประเทศ และการแข่งขันที่จัดขึ้นโดยหน่วยงานภายนอก ดู ขั้นตอนการดำเนินการแก้ไขปัญหาตามแนวทางที่วางไว้ การจัดทำโครงสร้างหลักสูตร กิจกรรมค่ายภาษาต่างประเทศที่สอง และมหกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการภาษาต่างประเทศ เพื่อให้สอดคล้องต่อการพัฒนาอัจฉริยภาพการสื่อสารของนักเรียน คัดเลือกนักเรียนที่มีอัจฉริยภาพการสื่อสารภาษาต่างประเทศที่สอง จากการแข่งขันทักษะทางวิชาการภาษาต่างประเทศ ซึ่งเป็นกิจกรรมภายในโรงเรียน เพื่อเข้าร่วมแข่งขันในรายการต่างๆ ตามความถนัดของนักเรียน C Check ขั้นตอนการตรวจสอบและเปรียบเทียบผล ติดตามผลการพัฒนาอัจฉริยภาพการสื่อสารภาษาต่างประเทศที่สองในแต่ละภาคเรียน โดยครอบคลุมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การร่วมกิจกรรมและพฤติกรรมการใช้ภาษา รางวัลการแข่งขัน ตลอดจนความร่วมมือและการเป็นที่ยอมรับจากบุคคลภายนอก A Action การกำหนดเป็นมาตรฐานและปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น กำหนดเป้าหมายตามผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนในรูปแบบ CJKV Model ดังนี้ C Communication ความสามารถในการสื่อสาร โดยส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้ทักษะทางการสื่อสาร ทั้งในและนอกห้องเรียน ผ่านกิจกรรมพูดแลกแต้ม J Joyful สนุกสนานกับการเรียน โดยจัดให้มีค่ายภาษาต่างประเทศที่สอง และกิจกรรมตามเทศกาลสำคัญของเจ้าของภาษา K Knowledge เพียรรู้ภาษาและวัฒนธรรม โดยปรับปรุงหลักสูตรและกิจกรรมให้สอดคล้องกับการใช้ภาษา และทันสถานการณ์ในโลกปัจจุบัน และ V Value นำคุณค่าด้วยอัจฉริยภาพ โดยส่งเสริมให้นักเรียนที่มีอัจฉริยภาพ เข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ ตามความสนใจ ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศที่สองมากขึ้น โดยอ้างอิงจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดังที่ได้แสดงอยู่นี้ นอกจากนี้ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สามารถเข้าศึกษาต่อในด้านภาษาต่างประเทศ ในสาขาภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเขมร ภาษาเวียดนาม หรือภาษาและวัฒนธรรมอาเซียน ในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ เช่น มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา จากการพัฒนาอัจฉริยภาพการสื่อสารภาษาต่างประเทศที่สอง ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สู่วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในรูปแบบ CJKV Model อย่างเป็นรูปธรรมในครั้งนี้ ทำให้การเรียนการสอนภาษาต่างประเทศที่สองของโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน มีความโดดเด่น โดยอ้างอิงจากรางวัลที่ได้รับโดยสังเขปดังนี้ รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ การประกวดคลิปวิดีโอเล่าข่าวภาษาเขมร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทองระดับชาติ การประกวดคลิปวิดีโอผู้สุนทรพจน์ภาษาเขมร รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเหรียญทองระดับชาติ การประกวดคลิปวิดีโอภาษาเขมร รีวิวสินค้าโอท็อป อาชีพสุดคูล และของดีประจำจังหวัด รางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันทักษะการพูดภาษาญี่ปุ่น โดย Japan Foundation รางวัลเหรียญเงินระดับชาติ การประกวดคลิปวิดีโอเล่าข่าวภาษาเวียดนาม ประโยชน์ที่ได้รับจากการนำนวัตกรรมไปใช้ นักเรียนมีเป้าหมายในการเรียนภาษาต่างประเทศที่สองมากขึ้น โดยผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมากขึ้น ได้รับรางวัลจากการแข่งขันเป็นจำนวนมาก และที่สำคัญ โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน มีพัฒนาการของการแข่งขันโดยได้รับรางวัลต่างๆ มากขึ้นตามลำดับ และนอกจากนี้ยังเกิดความท้าทายอีกขั้น เพื่อการส่งเสริมและพัฒนาที่ดียิ่งขึ้น โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน มีแผนการดำเนินการจัดสอบวัดความรู้ภาษาต่างประเทศ วีรวัฒน์โยธิน Test of Languages Proficiency หรือ ดับเบิลยู ที ท็อป ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีการสอบวัดความรู้ภาษาจีน ญี่ปุ่น เขมร และเวียดนามรวมอยู่ด้วย โดยได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศไทย และเจ้าของภาษาร่วมออกข้อสอบ ความสำเร็จทั้งหมดนี้เกิดจากปัจจัยต่างๆที่มีส่วนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร กลุ่มครู กลุ่มผู้เรียน และกลุ่มผู้สนับสนุน ที่ช่วยพัฒนาให้โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน เป็นโรงเรียนที่มีความโดดเด่นในด้านภาษาต่างประเทศที่สอง